สวัสดีครับ มันได้ยินเสียงกีตาร์ชัดนะ อยากร้องก็ร้องเพลงมาเล่นกีตาร์พอดีผมดู TikTok มา เจอพี่ที่อกหักเดี๋ยวเกี่ยวกับ โรคซึมเศร้านะครับเดี๋ยวพูดกันแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอกหัก แก้ด้วยการใส่กล่อง มาร้องเพลงนี้ไง ตามใจเธอไม่ว่ากันแต่จะลืมรักฉันในวันก่อน
อยากร้องก็ร้องเพลง
เธอจะลืมจะทิ้งไปไม่ว่ากัน เธอจะลืมแต่ฉันจำจะเก็บรักนี้ไว้ในหัวใจ เก็บเอาไว้ให้ลึกในความทรงจำ เก็บเอาไว้ ไม่ยอมทิ้งเก็บมันไว้ในใจอย่างนั้นเก็บรักไว้สักวัน มันคงได้ใช้ หากมีวันใดที่ใจมันเหงา และฉันยังคงไม่มีใคร ก็ยืมมันมาจากหัวใจที่ยังรัก เก็บความทรงจำที่ได้ฝากไว้ความรักสองเราเมื่อวันเก่าเอามาใช้ในวันเงาเงาของชายคนหนึ่ง เดินและก้าวไป จะเจอใครตั้งมากมายลอยในใจอาจลบเลือนในวันหนึ่ง ซึ่งรักเธอจะเจอใครสักเพียงไหนแต่รอยในใจรอยนี้จะยังคงอยู่ อ้าวเก็บเอาไว้ ไม่ยอมทิ้งเก็บมันไว้ในใจอย่างนั้นฝากรักไว้ สักวัน มันคงได้ใช้ หากมีวันใดที่ใจมันเหงา และฉันยังคงไม่มีใคร ก็ยืมมันมาจากหัวใจที่ยังรัก เก็บความทรงจำที่ได้ฝากไว้ความรักสองเราเมื่อวันเก่าเอามาใช้ในวันเงาเงา ของชายคนหนึ่ง คงไม่ใช่ในวันเงา ของชายคนหนึ่ง โอเคนะครับ ยืม นะครับ ที่ผมร้องเพลงยืมเพราะว่า ผมดู TikTok มาแล้วก็ มีพี่ชายคนหนึ่ง คุยถึงกับเรื่อง ซึมเศร้าโรคซึมเศร้าเนาะ แต่นี้เนี่ย แกบอกแกเป็นซึมเศร้าแกเป็น คือแกดูแล้วค่อนข้างจะ เนียบอ่ะ พอดีมีปัญหาเรื่องความรักมั้ง นะครับแล้วผมก็เห็นว่า เฮ้ยถ้าคนที่รักแท้จะรู้นะครับถ้าคนที่รักแท้จะรู้ว่า เรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย มันหนักหนามันเปลี่ยนเป็นอีกคนละคนได้เลย นะ แต่คำว่าซึมเศร้าหรืออย่างเงี้ยนะครับพี่อยากจะเก็บเอาเรื่องความรักก่อน แนะอันนี้หนึ่งคำที่จะแนะนะ พี่เพลงที่ผมร้องเพลงยืมนี่เพราะว่า มันมีวิธีแก้ในการเพลงเนี้ยมิวสิกวิดีโอเขาจะเอาทุกๆอย่างที่เป็นเรื่องราว แล้วก็เอาใส่กล่อง เช่นของของเขาอะไรของเขานี่คือรักที่ดีๆมันผ่านไปแล้วมันดีหมดแล้วรับรอง แล้วก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็ปิดปาก ปิดกล่องแล้วก็ ซีลมันแล้วก็วางไว้ แล้วทุกอย่างอยู่ในกล่องนั้น แม้เราจะ นึกถึง มันก็จะไม่เสียใจเท่าที่วันที่มันวางอยู่ทุกๆอย่างเลยทุกๆอย่างมันจะวางอยู่ ไปไหนก็เจออันไหนก็เจอหยิบอันไหนก็เจออันนี้ก็ใช่มุมนั้นก็ใช่ของสิ่งนี้ก็เคยจับ แล้วก็หยิบมันใส่กล่องแล้วก็ปิดพี่เชื่อไหม เอาอยู่ผมเคยผ่านมา ครั้งหนึ่ง มันก็หนักประมาณนี้แหละผมไม่รู้ทำไงผมก็เอามาใส่กล่อง นะครับ โดย อยู่ๆนั่งฟังเอา ร้องเพลงนี้แล้วผมดูมิวสิกวิดีโอเฮ้ย มันได้เลยวะอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เลยเอามาพูดให้ฟังกันอ๋อและอย่างหนึ่ง เศร้าหรือซึมหรือเศร้า หรือเกี่ยวกับ ทางนี้นะฮะ ขอให้เราแบ่งความซึมเศร้าหรืออะไรเกี่ยวกับอารมณ์ความรักความใช้ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าการที่จะเป็นซึมเศร้าได้เนี่ยต้องเป็นแพนิค แพนิคไม่มีทางออกใดๆแล้วแพนิคคือการ คือระทึกใจพูดแค่นั้นพอเพราะผมไม่อยากให้เรียนรู้เพราะวิธีที่ป้องกันที่ดีสุดคือเราอย่าไปเรียนรู้ว่ามันคืออะไรนะฮะไม่งั้นเราจะเรียนแบบ ไปโดยปริยายที่เขาเรียกแพนิคเทียมแล้วมันก็จะเป็นซึมเศร้า เพราะไม่มีทางออก ไม่รู้จะไปหาหมอปกติเป็นไม่สบายจะไปหาหมอใช่ไหม อันนี้ไม่สบายไปหาหมอไม่ได้หมอบอกไม่ได้เป็นอะไรแต่เราเป็น คนเป็นแพนิคจะรู้เป็นแพนิคแล้วหายแล้วจะรู้นะครับเป็นแพนิคเนี่ยถ้าเป็นจริงๆแล้วไม่มีทางจะได้มานั่งคุยอย่างนี้ได้เลยในตอนที่เป็นนะ เดี๋ยวเนี่ยถือยาอยู่สมมติถือซาเน็กนะครับขอเอ่ยชื่อได้ซาเน็กเนี่ย คือเป็นยาเขาเรียกว่ายาร่วมในการรักษา นะครับแพทย์ต้องสั่งเท่านั้นนะครับอันนี้แพทย์ต้องสั่งเท่านั้นหมายถึงว่าแพทย์จะสั่งคู่กับยาที่รักษาและแพทย์จะสั่ง ได้เฉพาะ แพทย์เฉพาะทางเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะผิดกฎหมายนะครับตอนนี้เนี่ย เราต้องกินยาพวกนี้ กินยาพวกนี้ แล้วทีนี้มันจะ เราต้องเชื่อ แพทย์เราต้องเชื่อหมอเราแล้วถ้าให้ดีคนที่เป็นกับพวกนี้เป็นจริงๆนะให้ไปหาหมอแล้วไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลก็เป็นโรงพยาบาล รามาธิบดีรามานะรามาราชวิถีนะแล้วก็หรือไม่ก็ศิริราชไปโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างนี้เลยเพราะมันจะเป็นต้นขั้วของการสอนเกี่ยวกับจิตเวช เพราะงั้นความคมกริบของวิชาการเด็ดขาดของเขาเนี่ย มันชัวร์ แล้วไม่เกิน6 เดือนกูจะหายนะครับผมโชคดีที่ตอนนั้นผมเรียนทำโปรเจกต์ด้วยเทอมสุดท้ายมันหนักมากเลยแล้วผมก็พักผ่อนน้อย แล้วมันจะเก็บโรคนี้เกี่ยวกับเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะครับแต่เราหายด้วยการปฏิบัติตัวแล้วก็กินยา นะครับ กินยาจะหายนะครับ มันเหมือนคือโรคนี้รักษาหายอ่ะ แต่คนจะไม่หายเพราะเป็นทางใจแต่ว่าจริงๆแล้วกินยาหายนะโรคนี้ มันจะเป็นของมันแล้วก็เป็นของมันไปทางซึมเศร้าไปทางโรค สิ้นอะไรนะสิ้นยินดีไอ สิ้นยินดีอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้ที่เขาตั้งมาคุณไม่ต้องไปศึกษามันเลยเดี๋ยวมันจะเป็นเทียมขึ้นมาเหมือนกับโดน guideline นะฮะแล้วเดี๋ยวคุณจะเป็นเทียมแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหากับชีวิตว่าเฮ้ยเราจะเป็นไหมเรากังวลไหมอย่างเงี้ยมันกลายเป็นโรคขี้กังวลไปนะฮะ ผมก็เป็น แล้วหาย6 เดือนหายเลยเจอหมอแล้วก็6 เดือนหายเลยนะครับแล้วเชื่อหมอคนเดียวคุณไม่ต้องไปเชื่อคนใกล้ๆคนที่พอจะรู้บ้างนิดๆหน่อยๆไม่ต้องฟังเลยเพราะว่า หมอเขาจะบอกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้าคุณทำตามนะ5 เดือนหายอะนะครับ แต่ว่าที่แบบว่ามาเป็นแพนิคแล้วนะหรือเริ่มเป็นอยู่แล้วก็มามุดแล้วไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยนี่ผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นแพนิคแล้วนรกเลย นะครับถ้าเป็นแพนิคเป็นซึมเศร้าจริงๆนรกเลย นะฮะเพราะงั้นแยกกันนะซึมเศร้า แพนิคเอ้ยซึมเศร้าแพนิคฝั่งที่เป็นโรคกับซึมเศร้าที่เพราะเสียใจ อารมณ์ต่างๆนานาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะ มันคนละอย่างกันคนละอย่างกันเลยอ่ะนะครับ คนละอย่างกันเลยอันโน้นคือโรคไม่มีเหตุผลอันนี้คือโรคที่มีเหตุผลเศร้ามาก็แค่นั้นแหละเศร้ามาก็เศร้าแบบความรักไปร้องเพลงไปเนอะ อะไรเงี้ย อ้อ นี่ขอแนะนำเรื่องเมื่อกี้นะ แล้วพ่อน้องอะไรนะที่ขายไลฟ์ขายของอยู่นะครับถ้าเกิดว่า พี่ไลฟ์อยู่จริงๆนะ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผมเห็นพี่ทำอะไรโน่นนี่ขายแล้วก็ ผมมีอะไรจะเสนอให้พี่ ผมให้ฟรีๆเลยแต่พี่ต้อง ปกติแล้วมันไม่ได้ฟรีนะ มันไม่ได้ฟรีปกติแล้วมันไม่ได้ฟรีแต่ผมเห็นแล้วพี่ รู้สึกพี่ขายของกินนี่แหละแล้วมีคนมาทักมาทายพี่แบบผมรู้สึกกับคนที่ชอบทักคนโน้นคนนี้อย่างโน้นอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ แต่ผมช่วยถ้าพี่ชอบถ้าพี่ทำอะไรขาย ผมมีอะไรที่ no name นิดๆหน่อยๆอ่ะ เกี่ยวกับโดมูลเหล็กอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ทักมาเถอะ นะแล้วผมจะให้พี่ฟรีๆโดยที่ผมไม่เคยให้ใครเลยด้วย นะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรนะฝากบอกไปเผื่อว่ามาดูผ่านมาดูผมไม่ได้คุยกับเขาตรงๆเลยว่าผมเห็นเขาความตั้งใจเขาแต่อยากให้เขาตั้งใจได้ถูกทางเขามีลูกชายคนหนึ่งผมก็มีลูกชาย นะครับผมรู้ใจเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคอยากร้องเพลงทุกคนเก่งมากผมจะไม่ไลฟ์นะผมจะมาอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์ก็เดี๋ยวจะพูดเรื่องสเพละ อันนี้ก็กีตาร์ไป บอร์ด เหมือนคนอ่านเล่นเลย เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปคนใครควรมากมายไม่เจอ คำตอบที่ผ่านมานั้นไม่คิด อยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้